สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับวันนี้ครับผมพามาดูแปลงที่ดินเหมาะสำหรับคนที่อยากจะปลูกบ้านในสวนนะครับมีต้นไม้แล้วนี่เลยนะครับทางด้านหลังผมนะครับเป็นดงมะม่วงหิมพานต์นะครับซึ่งมีอยู่หลายต้นเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มองเห็นถึงความเขียวชอุ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเสริมนะครับมาปลูกบ้านทำสวนแบบผสมผสานนะครับเพราะว่าอย่างด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีต้นขนุนอยู่ที่เขาเคยปลูกเอาไว้นะครับโดยลักษณะดินแบบนี้นะครับเป็นดินปนทรายเหมาะกับการที่จะปลูกมะม่วงด้วยแล้วที่ดินแปลงนี้นะครับเรื่องของความสะดวกสบายนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับสายจอมบึงหนองชะนางนะครับผมเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าทางนี้ <laughs> โอเคถ้าเกิดเลี้ยวไปทางด้านนู้นนะครับขวามือนะตอนนี้นะครับผมสามารถเข้าไปที่บ้านหนองชะนางไปที่อำเภอโพธารามได้นะครับห่างจากจุดตัวตลาดโพธารามเนี่ยเพียงแค่30กิโลเมตรดูไกลไปใช่ไหมครับเราเลี้ยวซ้ายดีกว่าทางด้านนี้ ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายทางด้านนี้นะครับตรงไปนะครับเพียงแค่1กิโลครึ่งเท่านั้นนะครับก็จะเป็นถนนราชบุรีผาโปกครับเส้นจอมบึงนะครับออกไปสู่สวนผึ้งได้ นั่นหมายความว่าตรงจุดนี้นะครับอยู่ใกล้กับตัวอำเภอจอมบึงใกล้กับตลาดจอมบึง3กิโลกว่าใกล้กับปั๊มน้ำมันปตท.โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าอเมซอนนะครับเพียงแค่2กิโลกว่าเท่านั้นได้บ้านสวนนะครับพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ขนาดนี้นะครับผมว้าวถือว่าดีงามมากๆนะครับโดยเฉพาะนะครับถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับรัศมีของถนนเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่7เมตรนะครับผมแต่ตัวถนนเนี่ยจะเป็น5เมตรแล้วก็ไหลทางข้างละ1เมตรนะครับพร้อมกับตัวไฟฟ้านะครับเดินที่หน้าแปลงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีท่อประปาเดินมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยลูกค้าสามารถมาออกแบบปลูกสร้างบ้านได้เลยแล้วก็วางแผนนะครับจะทำสวนหย่อมสวนต้นไม้สวนป่าตรงไหนนะครับเพราะว่าที่แปลงนี้นะครับจะมีขนาดเนื้อที่นะครับอยู่ที่3ไร่1งานกับอีก15ตารางวานะครับผมโดยที่แปลงนี้นะครับจะติดกับถนน2ด้านด้านข้างเนี่ยยาวประมาณราวๆ 151 เมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมส่วนด้านหน้าที่ติดกับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับผมมีความกว้างถึง 35 เมตรนะครับผมเราคนที่อยากจะเริ่มต้นด้วยการปลูกบ้านในสวนหรือว่าจะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับที่ดินแปลงนี้ผมมองว่าเหมาะมากเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมีความยาวมากๆนะครับผมส่วนทางด้านหน้าด้านถนนตรงด้านนู้นเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านมุมขวามือของแปลงเนี่ยจะเป็นด้านทิศเหนือนะครับผม ทางด้านซ้ายมือของมุมแปลงก็จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับผมด้วยความที่ว่าติดถนน2ด้านเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าอยากจะให้บ้านเนี่ยหันไปทางด้านทิศเหนือหรือว่าทิศใต้ได้นะครับทีนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยผมอยากจะบอกว่าราคานะครับเพียงแค่2.4 ล้านเท่านั้นนะครับผมตั้งอยู่ในเขตตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีแล้วก็นะครับตอนนี้นะครับตำบลจอมบึงนะครับที่อบต.เนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนเป็นเทศบาลจอมพลแล้วด้วยเร็วๆนี้นั่นหมายความว่าที่นี่ครับมีความเจริญเพราะว่าตรงสี่แยกไฟแดงทางที่จะแยกไปสวนผึ้งนะครับตรงนั้นน่ะตอนนี้เขาขยายนะครับเป็นถนน4เลนนะครับผมแล้วก็ทำทางเท้านะครับโครงการโปรเจกต์เขาเนี่ยทางเท้าตั้งแต่สี่แยกไฟแดงจอมบึงไปจนถึงด่านทับตะโกเลยทีเดียวโอ้โหนั่นหมายความว่าในอนาคตนะครับที่จอมบึงเนี่ยจะมีการเติบโตที่สูงเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่วิ่งเส้นสายจอมบึงมานะครับจะเห็นว่าตรงช่วงแยกโค้งห้วยกระแทกนะครับหรือว่ากม.ที่ 12 ของเส้นถนนแยกเจดีย์หักวิ่งมาจอมบึงนะครับตอนนี้เขาก็ขยายเป็น4เลนแล้วเหมือนกันนะครับโหการพัฒนานี้ถือว่าไวมากๆนะครับผมอ่ะทีนี้ในเรื่องของแปลงตรงนี้นะครับผมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในแปลงเนี่ยมีต้นมะม่วงหิมพานต์เนี่ยอยู่หลายต้นเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่ว่าตรงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นรั้วคาวบอยนะครับยาวตลอดทั้งแนวนะครับผมด้านข้างตรงไหลทางเนี่ยก็จะเป็นพวกหินกรวดที่ลงเอาไว้นะครับผมเพื่อที่เวลาเข้าออกในแปลงที่ดินเนี่ยเกิดความสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในแปลงที่ดินกันนะครับผมนี่เลยแปลงที่ดินจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้เลยนะครับพอเข้ามาเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่าได้สูดบรรยากาศโอโซนดีๆนะครับมีออกซิเจนเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแปลงเนี่ยรั้วคาวบอยเนี่ยจะเป็น2ด้านนะครับด้านหน้ากับด้านข้างส่วนด้านหลังนะครับแล้วก็อีกข้างนึงนะครับที่ติดกับแปลงอื่นเนี่ยก็จะเป็นรั้วลวดหนามนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมกันเรื่อยๆอย่างแปลงเนี่ยถ้าเกิดว่าห่างจากกรุงเทพนะครับผม ประมาณ121กิโลเมตรจากแยกเจดีย์หักหรือว่าตัวเมืองราชบุรีเนี่ยอยู่ที่23กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากถ้าเกิดว่าใครที่มาสร้างบ้านในสวนสไตล์อย่างนี้แล้วอยากจะเดินเข้าห้างโรบินสันบิ๊กซีโลตัสไปดูหนังไปช้อปปิ้งที่ตัวเมืองราชบุรีนะครับผมถือว่าใกล้มากการเดินทางเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับผม ยิ่งมาทางด้านแนวด้านหลังเนี่ยครับผมแปลงนี้อยากจะบอกว่ามีแนวขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ นี่เลยรั้วลวดหนามล้อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงหัวมุมทางด้านตรงนี้เลยนะครับผมที่แปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับผมซื้อขายกันได้ตามปกติเลยโฉนดแปลงนี้พร้อมโอนด้วยสำหรับใครที่อยากได้แบบที่ดินแบบว่าเอ้ยเอามาแล้วแบบมาปลูกสร้างบ้านเลย ที่แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยยังมีอีก เป็นแปลงเพื่อนบ้านนะครับเร็วๆเนี่ยรู้สึกว่าจะมีบางแปลงเนี่ยเดี๋ยวเขาอยากจะมาปลูกสร้างบ้านแล้วก็ถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับแล้วตรงนี้ครับผมอยากจะบอกว่าถนนเส้นเนี่ยพอเลยจากเราไปเนี่ยประมาณราวๆ500 เมตรเขาเตรียมตัวจะทำบ้านจัดสรรนะครับผมนั่นหมายความว่าอัตราการเติบโตของที่นี่นะครับจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับใครจับเอาไว้นะครับถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับผม3ไร่1งานกับอีก15ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีการเดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่121กิโลเมตรโดยการเดินทางนะครับใช้การเดินทางวิ่งมาเส้นแยกเจดีย์หักพอเจอโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับให้ยูเทิร์นกลับแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างซอยโรงพยาบาลเลยนะครับจากปากทางนะครับมาถึงจุดเนี่ยอีก1กิโลครึ่งเท่านั้นนะครับผมโทรหาผมณัฐชนนท์ครับ 0922635563 นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับที่ตามมาหลังจากนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานจากลากันแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย